สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีเบิดสุขุสุขคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาวรัตน์คือเก่าเด้อพี่น้องสบายดีตอนเช้าเนาะ ตอนนี้ค่ะกำลังกายเกี่ยมเครื่องสิใส่บาตรแล้วตอนนางยังเก็บผักใส่ถุงอยู่สุดก็ยังใส่สุดนอนอยู่ค่ะ เป็นยัง
นั่ง
ยายสิเว้าเลยเฮาเมื่อยเฮาเมื่อยน่ะปั้นเครื่องไว้นะฮอดบ่ได้อีหยัง หัวน่ะซะไว้น่ะพี่น้อง เอาผู้เอาแพเกี่ยวไว้น่ะล้มลงไปคือสวรรค์สลบไปเลย อย่างแบบบัดมือบัดเว้นน่ะเมื่อยเครื่องปั่นไว้ก็ฮอดบ่ได้ตากบ่ได้หยังยังเต็มตู้อ่างหยังคือเก่า
ค่าตู้อยู่หั่น
อือ
โอ้ย
อาบน้ำแล้วมาแล้วว่าสิเป่าผมให้มันแห้งโป่งหัวลงแล้วก็แบบสลบไปเลย
เลิกบ่ได้เป่า
เมื่อยแบบ แล้วงานก็สิได้ไปถอนแขวอีกค่ะคอก็เก็บกินก็บ่ได้แขวกัน
มี
แต่แนวโฮม
มีแต่แนวมัน
คนใหญ่ YouTube ก็ฮักเงินไปอีกค่ะอย่าเว้าเนาะเพราะคนอื่นเงินเขาพวกไรแบบมาไหนไห้อยู่
อืม มีฮักค่าหยัง
ฮักแบบ ฮักสองทบเลยของสวรรค์เมื่อวานนี้ เกือบเหลือหาสิบเหรียญเพราะว่าเดือนที่แล้วเขาขันโฆษณาบ่ได้ แบบฮักแล้วแล้วก็ฮักอีกแล้วก็ฮักอีกฮักเอาไปเอามาฮักพอสามเถื่อ
แล้วแล้วลุงไผ
แล้วแล้ว
แล้วไปกินช่วยเลยเด้อเอ้ย
สวยเลยพี่ เครื่องก็ยังบ่ได้นุ่งอยู่แต่ว่าแบบจักสิหาไผมาซอย หมู่นางก็ไม่ได้มาเถื่อเนาะ อันนี้ก็คือซีใส่ทงไข่แต่อันนั้น ใส่มันร้อยปิดไปเลยเราคนนอนอยู่ไปถ่ายเอานะมวย
เขา มาติดฟันกิน
เอาน้ำใส่ถ้วยน่ะเนี่ยลงให้เขาตัก
ไอ้แป๊บเอ้ยใส่บาตรไอ้แป๊บ
บรรณพงนะเขายังมาห่วงเงินผลจะคิดหมู่
อันนี้กำลังแพ็คปักมี่ที่ใส่บาตรอยู่พี่น้อง ลูกก็ยังเห็ดอยู่เห็ดกินครัวหัว ทั้งรูมนะเงื่อนไปอีกกำลังกายเตรียมบอลใส่บาตร ผักนั่งใส่ถุง ผัก
จับยืนพอเงียบ
สวยให้ได้เข้าไป พี่ซื้อมั้ง เจ็บเขียว ไปหาสลอยเดี๋ยวหายเอ่ยมีแสงจับให้กันได้
เขาเตรียมหมดแล้ว
ข้างในก็สิประมาณนี้เลยพี่น้องเนาะ อันนี้คือเป็นผ้าขาว ที่แบบว่าเตรียมไว้จังหัน ยาพ่อยาคู่เนาะ อืม เพราะว่าจังนั้นก็สิมีการใส่บาตรแล้วกำลังเหมายาพ่อยาคู่แต่นางยังบ่ได้เปลี่ยนชุดนะคะ ทางในก็สิเป็นผู้เฒ่าเนาะเฮ็ดต้นเฮ็ดหยังอันนี้ก็ค่ะ สิเป็นทางบ่อนยาพ่อนั่งเนาะ เอามาทีมคุณยาย เดี๋ยวสวรรค์สิพาไปเบิ่งข้างหน้าเนาะแล้วก็นางก็สิมื้อได้เปลี่ยนชุดพอสวรรค์มาแต่เหลือจากได้นอนหรือบ่ <laughs> บ่ได้นอนเลยบ่เป็นหยังเนาะมื้อเดียว ป้าก็มาแต่เช้าเลยค่ะ สบายเด้อพี่น้องจ๋าซนกันค่ะนางยังใส่ชุดนอนอยู่ โอ้ยอย่าถือว่าเขาสรุปค่าหัวเขากับเปียกเครื่องกับตายค่าตู้ซักผ้าเขายังบ่ได้เก็บอยู่อันนี้ค่ะนะ อุ้ยบอยลำเรื่องกำลังสีกลางแล้วสิได้ขึ้นเวทีแล้ว <laughs> ว่าไปเนาะค่ะ ท่านี้ก็สิเป็นบอนใส่บาทเนาะบอนใส่บาทเฮาสิตั้งอยู่หน้าบ้านคือเคยเฮ็ดแต่ละปีเลยหั่นแหละพี่น้อง พี่น้องจ้าพวกนี้ หมู่นางน่ะมาแล้ว ยังสวยเลยค่ะ นางน่ะยังกลืมซึมอยู่ <laughs> มันเป็นอย่าง เอามาตั้งแต่เมื่อวานกลางไว้ก็ดีคือกัน เนาะ กลางเขาก็ขึ้นเลย เขาก็อยากเบิ่งจังหยัง บ่ลำเรื่องก็กำลังกลางเนาะ พูด ถ้าเบิ่งพระเอกนางเอกพี่น้องว่าสิเป็นจังไดเนาะ เมื่อคืนนี้มันมืดโพดเขาเจ้าบอกว่านี่พระเอกก็บ่เห็นหุ่งซ้ำ <laughs> มาหอดประมาณเจ็ดแปดโมงบ่ ประมาณนี้แหละนี่แหละ โตเต็นบอลหาบแขกเฮาก็สิประมาณนี้ นางมาเปลี่ยนสูตรกันพี่น้องเนาะ ก็จังสิได้มาใส่บาตรใส่บงเพราะว่าพักยังกะนางก็ใส่ถุงกาเกียมแล้วเบิดแล้วล่ะ
ตอนนี้ก็สวยแล้วแต่ว่าสวรรค์ก็ยังบ่ทันได้แต่งตัวเลย หน้าก็บ่ทันได้ล้าง
อย่าสูว่าบอกไอ้ว่าเมื่อคืนนี้ซาหัวแล้วแบบแพ้ค่าหัวก็สลบไปเลย ขนาดว่าคนหลายคนมาสวยเลยเนี่ย แต่ว่ามันก็ยังแหล่นนะแหล่นลังนะ มันเมื่อยมันเพลียไปเลย อยู่ในในน่ะเด้ อยู่ในห้องเก็บเครื่อง เลือกกินข้าวไปน้องเอ้ย กินน้อยหนึ่ง ยันหิวตอนใส่บาตรเนาะ ให้เรา
เดี๋ยวห้องสิห้อง
<laughs>
เดี๋ยวพอสิตื่น
เรากินกันยาบหยาบแขวนั่งก็กินอะไรคือมุง
บ่ได้เลย
แล้วงานเขาก็สิเป็นโรคออกมาแล้วค่ะ
เอามาอยู่น้ำ สบายดีค่ะ
ไปไปเปลี่ยนเครื่องมาใส่บาตรตะเวนกำลังขึ้น
ค่ะ ไม่ได้เมาค่ะ
เขาก็สิเมื่อคือกัน อ้าวเมื่อยเบาบ่ออกค่ะพี่น้อง <coughs> อุ้ยอยากคูจนมาแหละบ้า ให้มันใส่ชุดนอนอยู่อ้วนเธอเสร็จฉันแน่ ฮะจะเฮ็ด
อะไรยังไงนี่
อ่าสบายดี เอฟ ซี ตัวนะแม่
สบายดี
แน่ บ่ถือกันได้พี่น้องก็สวัสดีจักเป็นหยังจับก็บ่ได้ศูนย์หน่อยหนึงก็บ่ให้ศูนย์
แสบคือหยังนี่
คือจังย้านเลยแท้
สบายดี
เอ๊ะวันนี้บอสใหญ่ก็มา
ทำไมสภาพน้องวานทำไมเป็นอย่างนี้
ปลาจะอย่าเว้า
ฮะ ทุกคนอยากดูเบื้องหลังไหม
เขาเห็นแล้วเขานั่งกวดอยู่แล้วมา
ดูสภาพ
นางสิเมื่อเปลี่ยนเครื่องก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าแขกคนยาคู่กำลังมา
สาววันยังแปลงร่างอยู่พี่น้อง
แต่ว่าจะ
เบ้อ สวยไหม
นางแปลงร่างแล้วพี่น้องเนาะเตรียมตัวสิใส่บาตรแล้วนะ คันขูดยังใส่บาตรก็จะไปใส่
นี่ <laughs> ยากแต่ติบเข่า
เออเลยเต็มข่าวไปไปหาเต็มข่าวเต็มหนักเพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้าหนักไปเลยทั้ง
ไป เออเดี๋ยวนี้ในตัวน่ะติบใหญ่ๆนี่
แม่นเฮาจกเอานี่ก็ได้ นี่แหละไปมาพี่เอ้ย
ถูกมาคือมาเสกปังนี่ไว้
ใส่ดอกวัน เอ้ย จับกับบ่ได้เดี๋ยวจะไปยังกับว่าอ้วนอ้วน
พูดไปบอกมันแม่เอื้อยพูด เออ
อ้าโทรไปเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้อายเด้อห้องไปกะกะ
โอ้ยไปมันจะไปอาย
อย่าเอาให้เด้อ เอาเหรอของเฮาอย่าเอาให้เด้อ แล้วแปลงร่างแล้วนะทุกคนคุณลังคนนอนทางกระตื่น
สบายดี
เธอฉันเห็นนะเว้ยตอนฉันใช่ทกพักแล้วเธอนอนกึ่งดึงอยู่
โอ้ กะยาแล้วเฮาครัว
เรามีหลักฐาน
เฮาครัวงัวของเขาจนแล้ว
เท่ากับครัวคือกัน
เฮาครัวงัวแล้วก็จากนอนแต่ว่ามันสิแจ้ง
อันนี้บ๊อบแบบ
จน อะไรนะมันบ่มีคนเลย
อยากมาเต้นกันเต้น
มันบ่แม่นบ่แม่นบ่หลายบ่เชื่อถามโลดมีหลักฐาน
บ่ได้มีไผถ่ายคลิป
ทุกคนเห็นเบิด บ่แม่นมันมีอยู่นะพวกอยู่นำกันมันก็ได้หลายคน
แล้วกี่ตัวเลยพี่น้อง
เนี่ยถามเราน่ะ
เราบ่ได้อยู่นะพ่อ บ่ได้อยู่เนาะ
มันบ่ได้อยู่มันไปนะ
นั่นเห็นบอกกระถึกแล้วเธอบ่ได้อยู่ครัวงัวแต่เธอไปเฮ็ดเวียกแนวอื่น
อยู่ข่อยครัวแล้วแล้วเขาจักมาได้มานำข่อยไปอีก
อันนี้บ๊อบแป๊บ
เอ๊ะ
มื้อคืนนี่นางก็ขึ้นไป แม่นเว้าลิ้นว่าหัวพี่น้องมื้อคืนนี้เพิ่นก็ขึ้นไปสวรรค์เนาะไปรับลุงนิก ไปกับเอื้อยลอยเพราะอ้ายเอื้อยนะเที่ยวขึ้นสวรรค์บักสองเทื่อสามเทื่อแล้วก็
แม่นแล้ว จนเด้อ
เปลี่ยนกันขับรถเนาะ โอ้ยสบายดีนะอุ้ยทำไมสวยไหมสวยได้รวยมากว่ะสิเจ้ารวยเด้อ
เออเจ้าต้องช่วยและรวยมาก
พอแล้วซื้อรวยพี่น้อง
คำนี้เจ้าต้องไปเอาไปใช้แทนอำมาลาแล้ว
โอ้ไม่ใช่สโลแกนเนี่ยเหมาะกับอะไร
เหมาะกับเจ้าแล้ว
เหมาะกับเพลงรวย พี่น้องส่วนแรกก็จะเป็นใส่สีขาวเนาะเพื่อนเฮา
อ้าว
แล้วแสงจันทร์
ผู้ใดก็ว่าเฮาคือกัน คือบอนได้เนาะ
คือบนไหนวะ
คือ
เอาปากกามาวง
คือผมมีหูมีตาผม
แม่แซงแล้วตื่นแต่เด็กเด้อนางอันนี้นะมาว่าแกล้งนี่อันนี้นะ
ตีสองใหญ่แซงไม่ใหญ่แซงแล้วยิ้มหวาน
นี่
โอ้เขาก็เฮ็ดเวเฮ็ดงานแล้วเขาก็เมื่อย
นะพี่น้อง แม่แซงเนาะ
ไพ่บ่เมื่อยเนาะ
มาตั้งแต่เด็กผู้พ่อมแต่สิข่อยขางัวผู้
เมื่อเมื่อวานนี้เรามาสวย
ตีสอง
เราก็มาแต่เดิม
ตีหาแล้วลอยเมื่อวานนี้
มันกับพัดกันเฮ็ดพัดกันอย่าง
มื้อนี้ไม่ใหญ่แซงสิแจกน้ำ
แม่น ช่วยกันพี่น้อง แม่นบ่
เกินไว้
อย่าไปเสือแล้วเด้อ
ขาแจกกับขาดทุนเลยแล้วเนาะ <laughs> พากันเตรียมพี่น้อง พระมาถึงแล้ว
ค่ะไปเกินเกินหมอลำเรื่องมาลำเรื่อง
นี่ หมอลำเรื่องเขาเจ้าก็กำลังตั้งเวที แต่นี่หาคำพอดีเขาเจ้าประดับแล้ว ถ้าเขาจ้างเก็บมือที่จ้างเขาอยู่บ่มีเงินใส่
บนเข้ามาจากดอก
เก็บขี้เหงื่อเลยเก็บขี้เหงื่อเลย
<laughs>
โอ้ยมาพิสุทธิ์ พี่น้องน่าเสร็จเป็นซองอีพีเด้อเพอถ่ายตั้งแต่เลิกๆพูนเนาะมาฮอนี่ก็สิได้ขออนุญาตลาก่อนเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขุสุขคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้สำหรับครอบครัวเฮาเด้อเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะลาแล้วสบายดีเด้อ
แม่นแล้วพี่น้องโปรดติดตามหมอลำเรื่องหมอแรงพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี พากันเกี่ยมสิไปหาใส่บงใส่บาทละบัดนี้